ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านเข้าสู่ช่องกาก้าพารวยนะครับวันนี้ กาก้าพารวยก็มี สิ่งดีๆนะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับมีข่าวดีนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญพญาครุฑนะครับปีพุทธศักราช 2517 นะครับ ซึ่ง กาก้าเองนะครับก็ มีความต้องการนะครับสำหรับเหรียญพญาครุฑ ปีพ.ศ. 2517 นะครับซึ่งจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆทุกๆท่านรับข้อมูลกันในคลิปให้ละเอียดนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับว่า ราคานั้นนะครับที่ให้ไม่ใช่ธรรมดานะครับสำหรับเหรียญ1 บาทปีพุทธศักราช 2517 นะครับตัวนี้นะครับก็ ราคานะครับเราพูดเรื่องราคาก่อนนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญ1 บาทครุฑ ลักษณะนะครับลักษณะแบบที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญพิเศษนั่นเองก็ ราคานั้นอยู่ที่ 3,000 ถึง 3,500 บาทนะครับเรายินดีรับ นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญ1 บาทครุฑนั้นนะครับก็มีความเชื่อนะครับมีความเชื่อแล้วก็มีความนิยมนะครับมา กันอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่ถือเคล็ดเครื่องรางของขลังนะครับและก็ท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆนะครับ ถือเหรียญนี้ก็ทำให้อุ่นใจและก็ มีแรงบันดาลใจต่างๆนะครับมีความเชื่อต่างๆปาฏิหาริย์ต่างๆนะครับสำหรับเหรียญ1 บาทครุฑนะครับสำหรับเหรียญที่ ท่านเห็นอยู่นะครับสำหรับเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นั้น ก็มียอดการผลิตถือได้ว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผลิตออกมา 248,978,000 เหรียญนะครับนั่นคือยอดการผลิตของเหรียญ1 บาทครุฑปีพุทธศักราช 2517 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปกตินั่นเองนะครับ แต่ส่วนเหรียญที่เราต้องการนะครับเราต้องการถ้าเกิดว่าพี่น้องมีนะครับพี่น้องมีลักษณะ ที่เราจะบอกต่อไปนี้นะครับ เรายินดีรับที่ 3,000 ถึง 3,500 บาทนะครับ ซึ่ง ในตลาดนะครับในตลาดความนิยมตัวนี้ถือได้ว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับการซื้อขายนั้นถึง หลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับมีนะครับเหรียญตัวนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ลักษณะแบบที่ท่านเห็นนี้นะครับเหรียญที่เป็นปกติที่ใช้ในการหมุนเวียนนะครับถ้าเรา จับแบบนี้นะครับพลิก หมุนแบบนี้นะครับ หมุนใน แนวขวางนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหัวก้อยจะกลับกันนี่คือเหรียญที่ ใช้ในการหมุนเวียนปกตินะครับเป็นเหรียญ1บาทหมุนเวียนปกตินั่นเองนะครับถ้าเราหมุนแบบนี้หัวก้อยนั้นจะ กลับกันนะครับ ส่วนที่เหรียญที่เป็น เหรียญที่ระลึก นะครับเหรียญที่เป็นเหรียญที่ระลึกนั้นถ้าเราหมุนแบบนี้หัวก้อยนั้นจะขึ้นไปทางเดียวกันนะครับแต่เหรียญที่เราต้องการก็คือเหรียญ1บาทครุฑปีพ.ศ. 2517 นะครับที่เราหมุนแล้วหัวก้อยนั้นขึ้นไปทางเดียวกันนะครับหมุนแบบนี้นะครับหมุนข้างนะครับ หัวก้อยนั้นจะ ขึ้นไปทางเดียวกันนะครับก็คือหันหัวไปทางเดียวกันนั่นแหละนะครับ เรายินดีรับที่ 3,000 ถึง 3,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับก็มี หลายๆท่านนะครับมีหลายๆท่านบอกว่าเหรียญแบบนี้ผมก็มีนะครับเหรียญแบบนี้ผมก็มี แต่ไม่ใช่เหรียญแบบที่เราต้องการนะครับไม่ใช่แบบนี้นะครับแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ปกตินะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ปกติแต่เหรียญที่เราต้องการก็คือด้านหัวขึ้นแบบนี้ด้านก้อยก็ต้องขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับหัวก้อยนั้นขึ้นไปทางเดียวกันนั่นเองนะครับที่เราต้องการและก็ยินดีให้พี่ๆน้องๆนะครับในราคาที่ 3,000 ถึง 3,500 บาทนะครับเหรียญ1บาทครุฑปีพุทธศักราช 2517 ส่วนเหรียญที่เป็นปกตินะครับเหรียญที่เป็นปกตินี้นะครับการซื้อขายในตลาดโดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปนั้น ต่ำสุดนะครับที่กาก้าพารวยเห็นนะครับแล้วก็มีข้อมูลอยู่ที่เหรียญหนึ่ง15 บาทไปจนถึง150 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เห็นสูงสุดนะครับที่เห็นสูงสุดมีการซื้อขายกันถึง180 บาทนะครับที่ตลาดสำโรงนะครับตลาดสำโรงข้างอิมพีเรียลนะครับตัวนี้ ที่กาก้าพารวยเห็นนะครับว่ามีการซื้อขายกันราคาสูงจริงๆนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นปกตินะครับ ในตามเพจหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับตามเพจหน้าเว็บไซต์ต่างๆนั้นก็มีการซื้อขายกันตั้งแต่15 บาทไปจนถึง 40-50 บาทก็มีนะครับตัวนี้นะครับส่วนที่เหรียญที่เป็น UNC นั้นนะครับที่เขาซื้อขายกันก็หลักร้อยเช่นเดียวกันนะครับหลักร้อยเช่นเดียวกัน UNC เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่150 บาทนะครับพี่น้องสำหรับเหรียญ1บาทครุฑที่เป็นปกตินะครับแต่ที่ เราต้องการคือหัวกลับนะครับหัวตรงนะครับหัวก้อยตรงกันนั่นเองนะครับ หวังว่า หลายๆท่านก็คงจะ หากันนะครับสำหรับเหรียญ1บาทครุฑนะครับไอ้ฉันก็มีผมก็มีนะครับแต่ขอให้เป็นหัวก้อยหันขึ้นทางเดียวกันนะครับหันขึ้นทางเดียวกัน ก็จะ ได้ราคาที่เรา ตั้งเอาไว้ให้นะครับสำหรับ เหรียญ1บาทครุฑนะครับฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับการดูนะครับการดูเหรียญ1บาทครุฑนะครับ การดูเหรียญ1บาทครุฑว่า สภาพเขาดีหรือไม่ดีนะครับสภาพเขาเป็นยังไงนะครับให้ดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้าถ้าด้านก้อยนี้ก็ไม่มีรอยกดยุบนะครับแบบนี้ก็ยังถือว่าพอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้แต่แบบนี้ก็ถือว่าสึกหรอเยอะแล้วนะครับด้านก้อยนะครับส่วนด้านหัว แบบนี้ก็ยังอยู่ที่ ประมาณ 75% นะครับ 75% ส่วนแบบนี้ก็ถือได้ว่าอยู่ที่ประมาณ 40-50% นะครับก็คือให้เราสังเกตขาแว่นนะครับขาแว่นถ้าเกิดว่าที่สมบูรณ์นะครับเราดูด้านหัวขาแว่นจะต้องสมบูรณ์นะครับแว่นตานะครับ จะไม่มีรอยกดทับบุบนั่นเองนะครับดูก้อยแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็คือสึกหรอเยอะมากนะครับแบบนี้ก็ยังพอดูได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นั่นคือเหรียญ1บาทครุฑนะครับ กับความเชื่อต่างๆและก็ราคานะครับขอให้เป็นพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงไม่ว่าด้านหัวหรือด้านก้อยให้หันขึ้นทางเดียวกันนะครับเรายินดีให้อยู่ที่ 3,000 ถึง 3,500 บาทนะครับท่านใดมีก็ขอให้ติดต่อมาได้ทางกาก้าพารวยได้เลยนะครับเรายินดีรับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ